ก็อันนี้ก็ของป้าคำใส
มีอะไรมาแจก
เหมือนกัน
มีอะไรมาแจกเนาะ
อาเสือข้าวกล่อง เอ๊ะอันนี้คืออะไร
ข้าวกะเพรามาแจก
อันนี้จะเป็นข้าวผัด
อันนี้คือข้าวผัด
ก็ตามตามรัชนีสั่งเขานั่นแหละ
จ้ะ
เดี๋ยวนี้นะคะแม่ดาก็จะเอาหนึ่งกล่องนะคะ
ผ่านช่องคุณรัชนีเหรอคะ
จ้ะ
ดูนะคะว่ามันเป็นอะไรเนาะ
ได้เลย
ได้ทุกช่องค่ะ
ได้ทุกช่อง
ได้ทุกช่องครับ
มาก่อนกินก่อนเลยจ้ะ หมดก็คือหมด
มีสองเมนูนะฮะ
แกเลย
มีห้าคนเอาไปกี่กล่อง
อ๋อ
กะเพรากับข้าวผัด
มี
ว้าว น่าทานมากเลยทุกคน
นี่นะคะกะเพราเต็มกล่องเลยนะคะเสือ
อันนี้ข้าวผัด
โอ้
สุดยอดเนาะ
น่าทานมากเลย
นี่นะคะ กับข้าวมื้อเที่ยงของเรามาทันเวลาพอดีนะคะ
จิ้มภาพนิ่งหรือยัง
กำลังหิวพอดีเลยค่ะเสือ
จิ้มภาพนิ่งหรือยัง
เรากินไม่ได้กิน
โอ้โห
นี่นะคะ กับข้าวมื้อเที่ยงนะคะ
สองกล่อง
แก้ได้ไหมนี่จะแกะได้ไหมนี่
ไหนแกะให้ดูหน่อยแม่ดา ฮะ
แกะให้ดูหน่อย
นี่นะคะนี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ
หาที่ยืนหาที่ยืนไม่มี
นี่น่ากินเลยเห็นไหมนี่
นี่อันนี้อะไร
ว้าว
อ๋อ
เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
นี่เนี่ยข้าวผัดอยู่ตรงนี้อะข้าวผัด
อันนี้ก็ข้าวผัดนะ
อ๋อ
ได้ค่ะ
มีสองเมนูนะกะเพรากับข้าวผัดนะครับ
นี่นะคะ นี่ข้าวผัดก็เหมือนกันนะ
ข้าวผัดใส่ถุงเลยก็ได้นี่
กล่องไม่พอกล่องไม่พอ
อ๋อกล่องไม่พอก็มีแบบใส่ถุงนะครับผมนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผัดพริกแกงอ่ะไม่ผัดพริกแกงก็มี
อ๋อเนาะสามเมนู อันนี้ผัดพริกแกง
อันนี้ไม่มีใครเอาหรอก เอาไหนก็ได้
ผัดพริกแกง
ไม่มีใครเอา
แกง
กะเพราอยู่ไหนนะกะเพรา
มีกะเพราอยู่สองจานอ่ะ
แม่ดากะเพราอยู่ไหนกะเพราอยู่นี่บ่
ค่อยไปเอาตัวนี้
แม่เอาอะไรคะ
เอาตัวนี้ไม่รู้อะไรก็ได้
อันนี้เป็นกะเพราจริงหรือเปล่า มาเปิดดูกัน มาเปิดดูกัน
จ้ะสามกล่องโอเค
นะคะคุณน้องเสือ
ครับ
คุณมิยุกิ Channel นะคะที่เลี้ยงข้าวเที่ยงวันนี้นะคะ
อ่ะเรามาดูนะฮะ
วัดด้วยค่ะอนุวัดด้วย
กล่องพี่เสือเลือกไว้เป็นกะเพราจริงหรือไม่หนึ่งสองสามเป็นข้าวผัด
สอง สาม โอ้โห
ข้าวผัด
พี่ปังขนาดนี้เลยเหรอ
ผิดนะฮะไม่ใช่กะเพรานะฮะ
พริกแกงมาเยอะเหรอ
ลุ้นขนาดเอ๊ะแล้วของเรามันคืออะไรวะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นๆนะคะ
อะไรวะของ
ก็มีสองอย่าง
อ๋อโอเคถูกต้องข้าวผัด
ดูยังไงอ่ะกะเพราดูยังไงอ่ะ
เอ้ยผัดกะเพรา ต้องเปิดกล่องดูจ้ะ
ต้องเปิด
ดูนะคะ
ดูไงต้องเปิดกล่องดูเปิดกล่องดู
ต้องเปิดลุ้นเอาเองนะฮะ
ตรงนั้นละมั้ง
ค่อยเนี่ยไม่ต้องเปิดหรอกของแม่ดาน่ะเปิดมาแล้วโชคดีเลย
เห็นเลยไงเปิดให้ดู
อ่ะแม่บุญถินเปิดให้ดู
แม่บุญถินจะเอาอะไร
เปิดให้คืออะไร
ไหนไหน
ผัดกะเพรา
ว้า
ว้าว
ผัดกะเพรา
ป๋าลุนมันก็ลุน
อันนี้ชัวร์นะ
เอาเลยให้ให้
ชัวร์
เอา
เสือไปเลย
ชัวร์
พี่เสือเอา
ใคร
อันนี้
พี่เสือ
จะเอา
ชัวร์อันนี้เสือจะเอานะครับ
นี่อร่อยเนาะ
เขาจะเอา
เสือเสืออยากกินกะเพรานะฮะ โอเคนะครับ ได้แล้วนะฮะกะเพรานะครับ
เอาอยู่บ่
ค่ะก็ขอขอบพระคุณคุณมิยุกินะคะสำหรับเลี้ยงกับข้าวเที่ยงมื้อนี้นะคะ
มิยูกินะฮะขอบคุณคุณมิยูกินะครับ
ขอให้เจริญเจริญนะ
อ่ะเอาอีกอันหนึ่งให้ยายสมอนด้วยสมอนชาแนล
ก็ขอให้
แมนโอเคนะฮะเสือพาไปกับสมอนชาแนลนะครับ
กำลังหิวพอดีค่ะ
กำลังหิวพอดี
เราเรามีมื้อเที่ยงแล้วนะฮะ
หนูนาเอาแล้วบอก
หนูน่าเอาข้าวผัด
ค่ะ ค่ะ เอาข้าวพัดถุงค่ะ
ไม่เอาเฟือเหรอ ไม่เอาเฟือคุณ คุณพี่เจ้าเหรอ
พี่ต่อไม่อยู่ค่ะ คนเดียวก็ได้
อ่ะขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะฮะ แล้วก็ขอบคุณมิยุกิ Channel ที่เลี้ยงอาหารกลางวันในวันนี้ด้วยนะครับ
ต่อไม่อยู่เราคนเดียวก็พอ
อ่าคลิปนี้ก็สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะคร
คั่ะขอ
บ
พี่ทำเองเลยบอก
ขอบใจมาก ๆ นะคะ
อ่ะ
ขอให้ร่ำร่ำรวย ๆ นะคะ
อ่ะ โอเค
มิยุกินะคะ
เปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนรสชาติ
ครับ
ขอให้เจริญก้าวหน้ารวยเงินรวยทองนะคะ
ยังไง
ครับ
เศรษฐีร้อยล้านนะคะ
ครับ
เขาเรียนตั้งแต่วันไปศาลแล้วแหละแต่ที่นี่ผิดพลาดทางเทคนิค
อ๋อ
เราก็เลยต้องมาเรียนตัวนี้แทนอันนี้มีคนเอาหรือยัง?